ดิฉันนางสาวนุรไอนียีตอฮะ ศึกษากศนอำเภอยี่งอวันนี้มานำเสนอโครงงานกระถางต้นไม้จิตอาสาจากใยมะพร้าวลดลดขยะชุมชน ที่มาของโครงการนี้นะคะคือ จากที่พวกเรานักศึกษากศนอำเภอยี่งอได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาของกศน อำเภอยี่งอทำให้ทราบถึงปัญหาของขยะและจำนวนที่มีมากหลายหลายประเภท ทำให้พวกเราคิดที่จะเพิ่มมูลค่าของขยะให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน โดยคิดโครงการวางแผนการทำโครงงานโดยใช้ขยะที่มีอยู่รอบตัวเรา โครงการที่เราได้คิดคือ กระถางต้นไม้จิตอาสาจากใยมะพร้าวลดขยะชุมชนค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง ฝึกฝึกจิตอาสาให้ กับนักศึกษากศนอำเภอยี่งอ สอง ใช้วัสดุที่มีอยู่รอบตัวเราให้เกิดประโยชน์และมีค่าเพิ่มเพิ่มและเป็นประโยชน์ต่อชุมชน สาม ลดภาวะโลกร้อนค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ภาชนะและแป้งมัน สอง กาบมะพร้าว สาม ขุยมะพร้าว สี่ ถุงพลาสติก ห้า กระถางต้นไม้ หก กรรไกร
หนึ่ง เทแป้งลงในภาชนะตั้งไฟอ่อนๆ กวนละลายจนกว่าแป้งจะใส จากนั้นยกแป้งเปียกตั้งไว้ให้อุ่นค่ะ สอง นำใยมะพร้าวผสมกับแป้ง แล้วใช้มือนวดแป้งเปียกกับใยมะพร้าวให้เข้ากัน สาม รองถุงพลาสติกในกระถางต้นไม้ แล้วนำแป้งเปียกที่ผสมกับใยมะพร้าวใส่ในกระถางต้นไม้พลาสติกที่เตรียมไว้ กดแป้งเปียกที่ผสมกับใยมะพร้าวให้ทั่วกระถางและให้แน่น สี่ ดึงพลาสติกที่รองไว้จากจากกระถางอย่างเบาๆ ค่อยๆแกะใยมะพร้าวที่ผสมกับแป้งเปียกออกอย่างเบามือค่ะ แล้วเจาะรูด้วยนะคะ ห้า นำไปตากให้แห้ง หนึ่งถึงสอง วัน หรือจนแห้งสนิท แล้วนำมาตัด มาตัดตกแต่งให้สวยงามค่ะ ต้นต้นไม้ที่เราทดลองได้นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว จะอุ้มน้ำได้ครั้งที่หนึ่ง ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ครั้งที่สอง เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ครั้งที่สาม หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ก็ กระถางต้นไม้จะออกมาแบบนี้นะคะจากจิตอาสากศนอำเภอยี่งอค่ะ มันจะเป็นใยมะพร้าวจะเห็นแบบเล็กๆเป็นธรรมชาติสวยใช้งานได้จริง แล้วก็อุ้มน้ำได้ดีได้ดีมาก แบบนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเจาะรูข้างล่างด้วยนะคะ จากตารางพบว่า หนึ่งกาบมะพร้าวมีความสามารถในการอุ้มน้ำได้ดีมากค่ะสองกาบมะพร้าวคงรูปร่างได้ดีค่ะสามกาบมะพร้าวมีความคงทนมากค่ะ งบประมาณนะคะไม่ใช้อะไรเยอะค่ะแค่แป้งมันค่ะ ใครที่มีแป้งมันที่อยู่ในบ้านสามารถใช้ได้นะคะโดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับก็คือส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาค่ะ สองนักศึกษาสามารถคัดแยกขยะมูลค่าที่มีอยู่ในให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนนะคะ สามลดภาวะโลกร้อนลดแก๊สพิษในอากาศด้วยนะคะเราก็จะได้กระถางต้นไม้จิตอาสาจากใยมะพร้าวลดขยะชุมชนนะคะ ของกศน.อำเภอยี่งอค่ะ ค่ะทุกคนสามารถทำได้นะคะเพราะมีวัสดุที่มีอยู่ในชุมชนค่ะและลดขยะลดมลภาวะในชุมชนด้วยนะคะ
ครับจากกศน.อำเภอยี่งอขอมีส่วนร่วมจิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ